สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพบกับช่องยอดกระโบอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาวัดวัดหนึ่งนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนคลองท่อและถนนเส้นนี้นะครับผมคิดว่าเป็นถนนที่สวยงามมากๆนะครับเพราะมีต้นไม้ต้นก้ามปู ต้นใหญ่เลยนะครับ เรียงรายอยู่ตามข้างทาง ต้นก้ามปูเหล่านี้นะครับไม่ทราบว่าขึ้นเองหรือว่าปลูกนะครับแล้วก็ไม่รู้อยู่ในยุคสมัยใดแต่ มันต้นใหญ่สวยงามมากๆครับลองดูนะครับ ซึ่งคลองท่อนี้นะครับเมื่อสมัยโบราณนะครับเขาชื่อว่าคลองชะไกใหญ่นะฮะ แล้วก็เป็นคลองที่มีความสำคัญสายหนึ่งของพระนครศรีอยุธยาเลยครับ เป็นย่านการค้าขายตั้งแต่ผ้าไหม ผ้าสุรัตผ้าขาวเครื่องทองเหลืองเครื่องเหล็กดอกไม้ฝาเรือนหอพัดกระโหนด ตลอดจนย่านตลาดค้าขายของสดทั้งเช้าและเย็นเลยครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับลำคลองสายนี้ยังตัดผ่านส่วนที่สำคัญของพระนครด้วย คือพระบรมมหาราชวังจะเห็นได้ในคำอธิบายแผนที่นะครับ ว่ามีคลองน้อยเลี้ยวจากคลองท่อเข้ามาสระแก้วพระคลังในซึ่งคลองนี้คงจะอนุญาตให้พวกพ่อค้าแม่ค้านะครับ นำสินค้าแปลกๆใหม่ๆจากต่างประเทศเข้ามาเช่นกำไลจากอินเดีย ผ้าเนื้อดีจากเมืองสุรัต นำเข้าไปขายได้ในบริเวณสระแก้วเพื่อให้สาวชาววังออกมาเที่ยวหาซื้อกันได้โดยง่ายและสะดวก ไม่ต้องออกไปหาซื้อกันไกลๆถึงปากคลองตะเคียนนะครับ หรือตลาดน้ำวนบางกระจะ สำหรับคลองท่อนะครับนอกจากจะมีเส้นทางสัญจรทางน้ำแล้วเส้นทางสัญจรทางบกที่เชื่อมต่อระหว่างสองฝั่งคลอง และเชื่อมต่อระหว่างถนนสายอื่นๆก็ยังมีอยู่มากมายเช่นเดียวกันด้วย ดังจะเห็นได้ว่าตลอดเส้นทางของลำคลองนี้จะมีสะพานทั้งสิ้นห้าสะพาน คือสะพานขุนโลกสะพานวัดขวิดข้ามไปวัดกุดีฉลัก สะพานลำเหยสะพานสวนองุ่นแล้วก็สะพานสายโซ่ครับ และตำแหน่งทั้งห้าสะพานนี้นะครับมีกล่าวถึงชื่อวัดที่อยู่ใกล้คลองชะไกเพียงแค่สามวัดครับคือวัดขวิดวัดกุดีฉลักซึ่งอยู่คนละฝั่งแล้วก็วัดระฆังครับ จากการสำรวจดูรากฐานของโบราณสถานทั้งสองฟากคลองในปัจจุบัน ยังคงเหลือร่องรอยของวัดอยู่แค่เพียงแค่ห้าวัดนะครับคือวัดเจ้าป่าวัดอุโบสถวัดเจ้าพราหมณ์วัดป่าพัดวัดระฆังหรือวัดวรโพครับ ทั้งห้าวัดเนี่ยนะครับ เรียงรายอยู่บนฝั่งทิศตะวันตกส่วนบนฝั่งทิศตะวันออกคงเหลือเพียงวัดส้มและก็พระบรมมหาราชวังเพียงเท่านั้นครับ
และในวันนี้เองนะคะ ยอดกับโบก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่วัดส้มค่ะ วัดส้มนี้นะคะ เป็นวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับคลองชะไกรใหญ่หรือว่าคลองท่อในปัจจุบัน แต่เดิมนะคะ วัดนี้เนี่ยเราพบเป็นเพียงแค่เนินดินเนินโบราณสถานเท่านั้น และต่อมาทางกรมศิลปากรนะคะ ก็ได้ทำการขุดค้นทางโบราณคดี แล้วก็บูรณะจนมีความสวยงามแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสำรวจอาคารต่างๆภายในวัดกันนะคะ โบก็ขอย้อนกลับไปถึงประวัติที่พี่ยอดได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ก่อน จะเห็นได้ว่าในบันทึกอธิบายแผนที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ ไม่ได้กล่าวถึงชื่อวัดส้มอยู่เลย จากประวัติที่พี่ยอดได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เล่าเรื่องสะพานห้าสะพานนั้นกล่าวถึงวัดเพียงแค่สามวัดเท่านั้นก็คือวัดขวิดและก็วัดกุดีฉลัก ซึ่งอยู่คนละฟากฝั่งกัน และก็วัดระฆัง สำหรับวัดระฆังก็คือวัดวรโพในปัจจุบันนั่นเอง แต่ว่าวัดขวิดและวัดกุดีฉลักนั้น ในปัจจุบันเนี้ยไม่ได้มีชื่อวัดนี้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ปรากฏในแผนที่ของพระยาโบราณราชธานิน ผู้ซึ่งเข้ามาสำรวจพระนครศรีอยุธยาและจัดทำแผนที่ขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า แต่พระยาโบราณราชธานินได้ระบุชื่อวัดใหม่ขึ้นแทน นั่นก็คือวัดส้มและก็วัดพราหมณ์ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้ว วัดส้มนั้นก็คือวัดกุดีฉลัก ส่วนวัดพราหมณ์ก็คือวัดขวิดนั่นเองค่ะ พูดถึงการเปลี่ยนชื่อวัดจากเดิมมีชื่อหนึ่งและปัจจุบันชาวบ้านเรียกอีกชื่อหนึ่งนั้นก็ไม่นับว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดที่ร้างมานาน และก็ไม่สามารถสืบหาประวัติได้ ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะที่ชาวบ้านจะตั้งชื่อวัดขึ้นมาใหม่ และโดยวัดส้มนี้เองนะคะ ก็เป็นวัดเล็กๆที่อาจจะไม่ได้มีความสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ไม่ได้ถูกบันทึกอยู่ในเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ก็เป็นไปได้ว่าวัดนี้จะถูกสร้างขึ้นในตระกูลของขุนนาง หรือว่าคหบดีผู้ใดผู้หนึ่งในย่านนั้น แต่ความน่าสนใจก็คือชื่อของเขาค่ะ ชื่อวัดที่ชื่อว่ากุดีฉลักนั้นแปลว่าอาคารที่สลักลวดลาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นักวิชาการหลายๆท่านก็เชื่อว่าชื่อวัดว่าวัดกุดีฉลักไม่น่าจะเป็นชื่อที่ถูกเรียกกันตั้งแต่สมัยสร้างวัด แต่ว่าเป็นชื่อที่ถูกเรียกกันในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาหรือว่ารัตนโกสินทร์ค่ะ ส่วนชื่อวัดส้มนั้นน่าจะเป็นชื่อที่เรียกกันอย่างช้าที่สุดน่าจะเป็นช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าลงมาก็คือช่วงที่พระยาโบราณราชธานินมาสำรวจและทำแผนที่พระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ เมื่อเราเข้ามาสำรวจภายในวัดกันนะคะ เราจะเห็นว่าวัดส้มนั้นมีพระปรางเป็นอาคารหลักอยู่ใจกลางของวัดนะคะ และในแนวแกนเดียวกันกับพระปรางนั้นก็มีพระวิหารตั้งอยู่ทางด้านหน้า และก็มีฐานของเจดีย์รายรายล้อมอยู่ ซึ่งลักษณะการวางผังดังกล่าวนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนได้ย้อนกลับไปดูคลิป ก่อนๆที่ยอดกระโบได้ไปสำรวจวัดอื่นๆ จะเห็นว่า วัดที่ถูกสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้นน่ะจะนิยมวางผังลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็คือมีพระวิหารและก็พระปรางเป็นแกนหลักของวัดค่ะ และนอกจากการวางผังอาคารของวัดแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้เราสามารถกำหนดอายุของวัดส้มนี้ได้ก็คือลักษณะรูปแบบของพระปรางค่ะ พระปรางของวัดส้มนี้นะคะ มีรูปแบบรูปทรงที่เราเรียกกันว่าทรงสีขอน ซึ่งเป็นศิลปกรรมที่ไทยรับ อิทธิพลมาจากขอมนะคะ และรูปทรงของพระปรางแบบสีขอนนี้เองนะคะ ยังพบโดยมากในสมัยสุโขทัยด้วย ซึ่งวัดที่มีลักษณะของพระปรางรูปทรงดังกล่าวนี้นะคะ ที่ยอดกระโบไปแล้วมีความประทับใจมากๆ อย่างเช่น วัดพระพายหลวง วัดศรีสวาย มีความสวยงามมากๆค่ะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวอีกสักครั้งหนึ่งจะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ เราย้อนกลับมาชมสถาปัตยกรรมภายในวัดกันอีกรอบนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นเจดีย์รายที่อยู่ด้านหลังของพระปรางนะคะ จะสังเกตนะคะ ตัวฐานนั้น มีลักษณะย่อมุมไม้สิบสองเป็นกรอบนอกนะคะ และกรอบในมีรูปทรงลักษณะแปดเหลี่ยม ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าแต่เดิมนั้นฐานน่าจะเป็นฐานทรงแปดเหลี่ยม และถูกบูรณะซ่อมแซมเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นย่อมุมไม้สิบสองค่ะ ทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้นะคะ จะเห็นว่าวัดส้มนั้นแทบจะไม่มีประวัติอะไรอยู่เลย แต่ว่าในปัจจุบันนั้นวัดส้มมีความสำคัญมากๆในทางวิชาการนะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่มีหลักฐานหลงเหลืออยู่ชัดเจนมากในด้านสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และก็ด้านโบราณคดีค่ะ ที่เห็นชัดเจนที่สุดนะคะ ก็คือลวดลายปูนปั้นที่คงอยู่ที่บนตัวพระปราง ที่เห็นรายละเอียดอยู่ชัดเจนมาก และเราจะสังเกตว่าในแต่ละด้านทั้งสี่ด้านนั้น เป็นงานของช่างที่ต่างชุดกัน ซึ่งก็เป็นไปได้ว่า วัดนี้ก็น่าจะเคยถูกบูรณะมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว และการบูรณะในแต่ละครั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ สุนทรียภาพของช่างแต่ละยุคสมัยหรือแต่ละชุด จึงทำให้งานนั้นออกมามีลักษณะที่แตกต่างกันให้เราได้เห็น ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวอยุธยาและขับมาทางแถวคลองท่อนี้อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่วัดนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้เก็บเป็นความทรงจำ สำหรับวันนี้ยอดกระโบก็ขอลาไปก่อนนะคะ และคลิปหน้าเราจะไปที่ไหน อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ